ฝันเห็นผีเสื้อ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ มีความวิตกกังวลกับสิ่งต่างๆนะครับ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไว้นะครับ เป็นไปได้ว่านะครับ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกท่านเสียความรู้สึกอย่างรุนแรง หรือว่ามีความผิดหวัง มีความไม่สบายใจ รวมไปถึงหมดหวังในบางอย่างนะครับ ในตัวหรือในตัวบุคคลท่านก็อาจจะหมดหวังที่จะ ให้ความช่วยเหลือใครนะครับ หรือว่าหมดหวังในตัวบุคคลคนนั้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็อย่าตัดสินใจทำอะไรโดยใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับ เพราะมีแนวโน้มว่าการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์นะครับ จะนำมาซึ่ง สิ่งที่ท่านไม่พึงประสงค์นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลัง ข้อแนะนำในช่วงนี้ก็ควรใจเย็นๆและควบคุมอารมณ์ของตัวท่านเองให้มากๆนะครับ ก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะเบาบางลงได้ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านจะมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นนะครับ ที่จะก้าวไปสู่จุดที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ ซึ่งคนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ถึงความพยายามของท่านนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ระวังนะครับในเรื่องของการทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยปรับตัวหรือยืดหยุ่นกับคนรอบข้างมากนักนะครับ จะทำให้คนอื่นๆมองว่าท่านเย่อหยิ่งนะครับ โดยรวมแล้วท่านเป็นคนเก่งนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความมุ่ง มั่นใจในตัวเองสูงนะครับ โดยรวมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ ท่านก็อาจจะต้องลดอีโก้ลงบ้าง เพื่อสามารถที่จะทำงานกับคนอื่นได้ ดีขึ้นนะครับทำงานได้ราบรื่นขึ้นนะครับ ความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะพบรัก จากคนที่เพื่อนฝูงแนะนำมาให้นะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็คงต้องศึกษากันไปก่อนนะครับ ก็ยังจัดว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไป ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเรื่องนี้ก็จะมีความคาดหวังนะครับถึงอนาคตทางการงานทางการเงินที่มั่นคงนะครับท่านอาจจะมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่บ้างนะครับรวมถึงอาจจะมีความคิดนะครับที่อยากจะมีเงินเก็บนะครับหรือว่าซื้อทรัพย์สินที่มีค่าเพื่อเก็งกำไรในอนาคตเก็บไว้นะครับเป็นระยะเวลาที่ดีที่หากจะเริ่มคิดที่อยากเก็บเงินนะครับโดยนิสัยพื้นฐานท่านเองก็ชอบความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตอยู่แล้วนะครับไม่ชอบเสี่ยงหรือกลัวความลำบากซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ข้อเสียก็คือท่านอาจจะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของวัตถุที่มากจนเกินไปมอง แต่สิ่งภายนอกที่ฉาบฉวยนะครับจนทำให้คนอื่นมองว่าท่านไม่ค่อยมีน้ำใจเท่าไหร่นักตรงนี้ก็ลองนะครับหาวิธีในการสร้างผลกำไรจากทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่ ใบที่4นะครับ ช่วงนี้นะครับสิ่งรอบตัวท่านก็อาจจะมาถึงพีคแล้วนะครับทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีนะครับในเรื่องงานเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่อง ประสบความกดดันนะครับในเรื่องงานแล้วก็มีความเบื่อหน่ายต้องการหางานใหม่ที่ตอบสนองตอบความต้องการของท่านเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าหากเปลี่ยนงานไปแล้วจะดีอย่างที่ท่านคิดหรือเปล่านะครับในคนที่ทำงานมานานนะครับก็อาจจะมาถึง จุดสูงสุดนะครับแล้วก็ได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานของท่านนะครับการเงินนะครับก็จะฟื้นตัวไปอย่างช้าๆนะครับดังนั้นก็ยังต้องมีความรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงินต่างๆไว้ด้วยนะครับด้านสุขภาพโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับแต่ก็ระวังนะครับในเรื่องของการ ปวดหลังปวดเอวไว้ด้วยนะครับเรื่องความรักก็มีโอกาสพบรักระหว่างเดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเวลาไปต่างประเทศเราอาจจะได้พบปะพูดคุยเจอแล้วก็ปิ๊งกันได้นะครับในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีช่วงที่ห่างกันแล้วกลับมาพูดคุยกลับมารักกันอีก หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข16หมายเลข14หมายเลข13และหมายเลข21ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข13หมายเลข14หมายเลข16และหมายเลข21